สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้เราจะมา unbox เจ้าตัวนี้กันครับ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ก็จะเป็นกล้องตัวเล็กที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเขาก็เป็นรุ่นที่ต่อมาจากตัว Insta สามหกศูนย์ Go สาม และก็ Go สาม S นะครับ ตัวนี้ใช้ชื่อว่า Ultra แน่นอนต้องมีความพิเศษมากขึ้น เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยครับ เรามาแกะกล่อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra กันนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Tiny Hand Free โฟร์เค Camera นะครับ ซึ่งตัวกล่องเองเนี่ยเขาก็มาในลักษณะของลูกบาศก์นะครับ ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะฮะ แต่พี่ใหญ่ก็ว่าก็เท่ดีนะครับ แล้วก็ข้างๆกล่องเองเนี่ยเขาก็จะเขียนสเปคเอาไว้คร่าวๆนะครับ ตัวสเปคเองเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างอันนี้เองเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวกล้องเนี่ยมันเป็น magnetic mount คือเอาไปแปะกับอะไรก็ได้ที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีระบบ four stage stabilization นะครับ เป็นระบบกันสั่น รวมถึงมีตัว สามร้อยหกสิบ องศา horizontal lock ก็คือไม่ว่าเราจะหมุนกล้องไปในทิศทางไหนเนี่ย เส้นขอบฟ้าของเราจะตรงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ตัว Action Pod เองเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็น wireless remote นะครับ control ตัวกล้องได้มองเห็นภาพจากตัว Action Pod โดยที่เราไม่ต้องไปอยู่กับตัวกล้องนะฮะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เก่งมาตั้งแต่ตัว Go สาม แล้ว ตัวกล้องตัวนี้นะครับสามารถกันน้ำได้ถึง สิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีระบบ เอ ไอ ในการ edit หรือว่าปรับแต่งตัววิดีโอของเรานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเองเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตัวเนี้ยนะครับมันเป็น hand free คือเราแค่แปะเอาไว้ที่หน้าอกหรือว่าแปะเอาไว้ตามตำแหน่งต่างๆ ตัวกล้องก็ทำงานได้แล้ว แล้วก็มีตัว Active เอช ดี อาร์ มาให้ วิดีโอของเขาจะเป็น โฟร์เค หกสิบ เฟรม per sec นะครับ แล้วก็ตัวนี้ Low Light นะครับ จะถ่ายได้ภาพดีขึ้นเพราะว่าเขาเป็นเซ็นเซอร์ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสองแปด นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเซ็นเซอร์ค่อนข้างใหญ่ ส่วนตรงนี้เองก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องว่าเขามีอะไรให้มาบ้างนะครับ หลักๆก็แน่นอนครับ มีตัวกล้อง มี Action Pod มีสาย ยู เอส บี ซี มีตัว Easy Clip นะครับ เอาไว้หนีบ แล้วก็เป็นตัว Magnet Pendant เป็นตัวสร้อยคอนะครับ พร้อมกับฐานที่เอาไว้แปะที่หน้าอก ตัวนี้ก็จะเป็น lens guard นะครับ แล้วก็มีตัว Quick Start มาให้ มี Warranty Card นะครับ ใบรับประกัน ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้พี่ใหญ่ว่ามันเจ๋งมากๆ ก็คือว่าตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยเขารองรับระบบ Apple Find My นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าในตัวกล้องเนี่ยคล้ายๆกับมี AirTag ติดอยู่ในตัว คือเราสามารถกดค้นหาตัวกล้องได้จาก Apple Find My เลย ในตัวแอปพลิเคชันใช้มือถือเปิดดูได้ตลอดเวลาว่าตอนนี้กล้องของเราอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่ต้องกลัวว่ากล้องของเราจะหายนะครับ อ่ะ มาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าว่าในตัวกล้องของเขาเองเนี่ยมีอะไรให้มาบ้างนะครับ ตัวนี้อย่างแรกก็มาแบบนี้เลยนะฮะ นี่ สวยงามนะครับ ตัวนี้คือเขาโชว์ระบบแม่เหล็กเลย นี่เห็นไหมฮะ แปะมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องของเขาเองเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กนะ แต่ว่าทรงก็จะเปลี่ยนรูปแบบและจะเป็นทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้าที่จะเป็นทรงรีนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นทรงรีมาเนาะ ตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่ะ เดี๋ยวพี่ใหญ่แกะหน้าเลนส์ตัวนี้ออกให้เลยนะครับ ให้เห็นตัวกล้องหน้าตาของเขาถือว่าค่อนข้างเล็กนะครับ นี่ตัวนิดเดียวเองเทียบกับฝ่ามือนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเขาก็จะเป็นระบบแม่เหล็กแบบนี้นะฮะ อ่ะ ในกล่องของเขามีอะไรมาบ้างนะครับ เรามาดูก่อนตรงนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ มี Quick Start Guide มาให้นะฮะ แล้วก็พวก Safety Guideline กับ Warranty Card นะครับ ใบประกันให้มันอยู่ตรงนี้ ในส่วนของตัวกล่องครับ อ่ะ เรามาดูตัวกล่องกันบ้างว่าตัวกล่องของเขามีอะไรมา ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย ตัวนี้นะครับเป็นฐานสำหรับติดหน้าอกนะฮะ ก็คือจะเป็นห้อยคอแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็เป็นแป้นสำหรับติดหน้าอก สังเกตดูนะแป้นตัวนี้เนี่ยมันจะปรับความลาดเอียงได้ ก็คือเราหมุนปรับตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราปรับความลาดเอียงได้ว่าจะให้ลาดเอียงไปทางไหน คือเอาไว้ป้องกันปัญหาเวลาที่เราห้อยกับหน้าอกแล้วตัวกล้องเนี่ยมันมันตกหรือว่ามันงัดขึ้นเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับจากตัวฐานด้านหลังตรงนี้ได้นะครับ มีอุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นสาย ยู เอส บี ซี นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว ยู เอส บี ซี ที่ให้มานะครับ สายค่อนข้างแข็งแรงเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว Easy Clip นะครับ Easy Clip อยู่นี่อ่ะนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะกางขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกางได้ แล้วก็ตัวนี้ตรงคลิปตรงนี้ก็จะเอาไปหนีบกับอะไรก็ได้ เอาไปหนีบกับพวกหมวกแก๊ปหรือว่าเสื้ออะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ นี่หนีบอย่างนี้ ส่วนตัวกล้องเวลาที่ติดเราก็จะเอามาแปะเข้าไปอย่างนี้ เป็นแม่เหล็กนะครับ แข็งแรงเลยนะฮะ ไม่หลุดง่ายๆครับ ไม่ต้องกลัวว่ากล้องของเราจะกระเด็นหลุดออกมานะครับ แข็งแรง ส่วนต่อมาครับก็จะมีเป็นตัว Action Pod อ่า นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Action Pod นะครับ ที่ให้มาด้วย ซึ่งเวลาที่จะเอาตัวกล้องเข้ามาใส่นะครับ เราก็แปะเข้าไปแบบนี้เลย เป็นระบบแม่เหล็ก แล้วก็สังเกตเห็นไหมครับ พอเราแปะเข้าไปที่ตัว Action Pod เนี่ย ตัวไฟตัวเนี้ย ไฟชาร์จ ไฟสถานะของเขามีสองดวงนะ ไฟชาร์จก็จะติดขึ้นมา หมายความว่าเวลาที่เราเอาตัวกล้องใส่ Action Pod ครับ ตัวกล้องของเราก็จะทำการชาร์จแบตเตอรี่ให้โดยอัตโนมัติ ตัวแบตเตอรี่ของเขาเองเนี่ย เขาบอกว่าเฉพาะตัวกล้องเนี่ยอยู่ได้ประมาณ เจ็ดสิบ นาทีนะฮะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างนานนะนะครับ นานกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับ แล้วก็ถ้าใช้ Action Pod ก็จะนานขึ้นมาอีกนะครับ ตัว Action Pod เองเนี่ยจะมีหน้าจอ สองจุดห้า นิ้วกางขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ใหญ่ขออนุญาตแกะ ตรงนี้ออกดีกว่าจะได้เห็นหน้าจอชัดๆนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอนะครับขนาด สองจุดห้า นิ้ว ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็คือใหญ่กว่ารุ่นก่อน ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเห็นไหมครับ นี่มีความแตกต่างกันชัดเจนเลย นะฮะ ตัวใหม่ก็จะหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Action Pod ตัวนี้กันน้ำด้วยนะ นะฮะรุ่นใหม่เนี่ยเขากันน้ำแล้วก็ตัว Action Pod เนี่ยสามารถที่จะแบบกันฝนได้กันหิมะได้ ส่วนตัวกล้องก็อย่างที่บอกว่าเขากันน้ำได้ สิบ เมตรนะครับอ่ะ โอเค มาดูอุปกรณ์ในนี้กันต่อมีอะไรอีก อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ให้มาก็จะเป็น สายคล้องมือนะครับ ตัวนี้สายคล้องมืออ่ะเดี๋ยว แกะให้ดูนี่สายคล้องมือก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะแล้วก็ถอดได้ด้วย ซึ่งตรงนี้พี่ใหญ่ค่อนข้างชอบเวลาที่ใช้งานนะฮะก็จะเป็น Quick Release เราสามารถปลดเร็วอย่างนี้ได้ แล้วก็ใส่ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว สายข้อมือที่เขาแถมมาให้ ก็ค่อนข้างยาวเลยนะครับ สายตัวนี้ก็ออกมายาวใช้ได้เลยนะเวลาใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ และอันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ให้มากับเจ้าตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra แล้วก็เดี๋ยวรออดใจนิดหนึ่งพี่ใหญ่จะทำรีวิวเต็มๆให้นะฮะก็เดี๋ยวรอชมรีวิวเต็มๆของตัวกล้องตัวนี้กันนิดหนึ่งครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ